ช่วงสุดท้ายนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูห้องปฏิบัติการอีกห้องหนึ่ง ที่มีความสำคัญไม่แพ้กับห้องปฏิบัติการห้องแรกเลย จะเป็นอย่างไรนั้นตามไปดูกันเลยนะครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้อีฟอยู่กับพี่เอกค่ะรักษาการหัวหน้าการพัฒนาเทคโนโลยีและวิศวกรรมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แอบเห็นด้านหลังค่ะด้านหลังนี้คืออะไรคะพี่เอก
ตัวนี้ก็คือตัวจำลอง กล้องดูดาวนะครับก็คือเราทำมันขึ้นมาเพื่อที่จะ ทดสอบการทำงานนะครับของมอเตอร์ในแกนต่างๆนะฮะพอดีว่าเรามีกล้องดูดาวขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งมีขนาด 2.4 เมตร ซึ่งมันมีความใหญ่ยิ่งกว่านี้เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ทางสถาบันเราเนี่ยก็มีเป้าให้กับ ทางวิศวกรเราก็เลยสร้างเจ้าตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อเป็นการ
อืม
ทดลองและทดสอบนะครับขั้นตอนการต่อสายต่างๆพวกนี้ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมนะครับขั้นตอนการออกแบบการควบคุมต่างๆนะครับ
ค่ะ อืมสิ่งที่มีเพิ่มมาเนี่ยคืออะไรคะ
ในลักษณะนั้น ก็จะเป็นเรื่องของตัวระบบควบคุมนะครับข้างล่างนี้นะครับ
ค่ะ
ระบบควบคุมตัวนี้จะเป็นตัวใหม่มันเป็นไปตามเทคโนโลยีใหม่ๆละเจ้ากล้องดูดาว
อืม
2.4 เมตรของเราเนี่ยมันใช้มาประมาณสัก8ปี9ปีละ
โอ้นานแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นระบบควบคุมมันเลยเก่านะครับและอันนึงที่ใหม่แล้วก็เป็นตัวที่ยากก็คือเรื่องของการควบคุมนะครับเจ้าตัวมอเตอร์เนี่ยให้มันมีการระบุตำแหน่งที่ละเอียดแล้วก็มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
อ
นะฮะตรงนี้นะคือืสิ่งที่ยากหลายๆบริษัทหลายๆประเทศที่เขาผลิตกล้องดูดาวกันขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครบอก
ม อ๋ออันนี้คือสิ่งที่เรามาค้นเจอเองอ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆมันก็เปรียบเทียบกับเหมือนกับ สูตรปรุงอาหารนะฮะ
ค่ะ
ที่อยู่ตามร้านอาหารคือร้านอาหารส่วนใหญ่เขาก็จะไม่บอกใช่ไหม
ไม่มีใครบอก
ใช่ใช่ว่าเขาทำอะไรแล้วอร่อยจริงไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเขาทำยังไงให้กล้องดูดาวมันสามารถตามวัตถุได้นิ่งได้ดีได้คุณภาพการตามที่ดี
อื ม อืมอืม
เขาไม่บอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้เราต้องหาด้วยตัวเราเอง
อ
ดังนั้นทีมืวิศวกรที่อยู่ในทีมเราเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้อง
ม
ทำงานวิจัยนะครับแล้วก็ทำงานการออกแบบจะรวมเอาศาสตร์ทางวิศวกรรมหลายๆศาสตร์เข้าด้วยกันนะครับจนกลายมาเป็นสิ่งประดิษฐ์สิ่งหนึ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้
ทดลองกันนานไหมคะกว่าที่เราจะค้นหาเจอว่า
โอ้
เจ้าตัวนี้เนี่ยแบบมันสามารถใช้งานได้
นานฮะนานก็ใช้เวลาทดลองตอนนี้ก็โดยรวมแล้วโปรเจกต์นี้อยู่ประมาณ
อืม
3-4 ปีละ นะครับ
โอ้โฮ
แล้วก็มาตอนนี้เรามาถึงในเฟสที่ว่าเราสามารถที่จะเอาอุปกรณ์ตัวนี้เรามั่นใจละไปต่อพ่วงกับกล้อง
ค่ะ
2-4 เมตรจริงๆบนดอยได้แล้ว
อ๋อ อ
ถึงในืเฟสนั้นแล้ว
ม
ดังนั้นเนี่ยทางทีมวิศวกรเราก็เลยคุยกันต่อว่าในเมื่อเราไปต่อแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เรา น่าจะมีความสามารถในการพัฒนาขึ้นเองได้เลยทำกล้องดูดาวขึ้นมาเองได้เลยทำฐานออกมาเนี่ยขึ้นมาเองได้เลย
อืม
ในปลายปีนี้เราก็จะทำฐานกล้องดูดาวที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งสามารถที่จะเอาเจ้าตัวนี้นะอันนี้เป็นกล้อง commercial นะครับตัวข้างบนนี้ที่มีขายตามท้องตลาดเนี่ยไปวาง เจ้าฐานเนี่ยไปวางกับฐานตัวนี้ได้เลย แล้วมันสามารถที่จะตามวัตถุทุกประเภทที่อยู่บนท้องฟ้าได้หมด
อ๋อ
นะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมนะครับพวกดาวเคราะห์น้อยพวกเครื่องบินนะหรือว่าพวก
อืม
วัตถุอื่นๆที่แล้วแต่ว่า ภารกิจไหนต้องการที่ให้เราช่วยเราจะสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีตัวนี้ที่เราทำขึ้นเองเนี่ย
อืม
ตามได้เลย
อืม
ครับ
พูดถึงวัสดุบ้างดีกว่าค่ะวัสดุนี่คือมีอะไรบ้างคะมีเหล็กแต่ว่าเป็นของไทยเปล่าคะ
ครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับ มันก็จะมีทั้งที่เป็นเหล็กก็มีนะครับและส่วนใหญ่ที่เห็นตรงนี้มันก็จะเป็นอลูมิเนียมนะฮะ
อืม อืม
อลูมิเนียมตัวนี้ ถามว่ามันมาจากไทยไหมอันนี้ผมคงตอบยากเพราะมันขึ้นอยู่กับบริษัทผู้ที่เขานำเข้ามาเจ้าอลูมิเนียมที่ใช้ประกอบเป็นชิ้นส่วนขึ้นมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมเกรดพิเศษนะครับก็มีตั้งแต่เกรด
อืม
6 ขึ้นไปนะครับจนกระทั่งถึงเกรด 7 ซึ่งมันก็จะมีความแข็งความทนทานนะครับแล้วก็มีเรื่องของ การทำให้วัสดุชิ้นนั้นๆเนี่ยมันไม่เกิดการบิดโค้ง ของการประกอบนะครับซึ่งทีมวิศวกรเราก็ต้องออกแบบให้มันรองรับตรงนั้นด้วยอันนี้คือความยากของมันนะฮะ
อืมอืม
ดังนั้นอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เห็นว่าโครงสร้างของมันถูกประกอบขึ้นด้วยการใช้น็อตใช้อะไรร้อยนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่
อา
สิ่งที่ควรทำนะฮะณตอนแรกที่เราลองพัฒนาขั้นแรกเนี่ยเราก็ยังไม่รู้
อ๋ออันนี้คือสิ่งที่จริงๆแล้วไม่ควรทำเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าการประกอบคือพยายามให้มีข้อต่อตรงนี้ให้น้อยที่สุดนะฮะ
โอ้ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งมีข้อต่อเยอะการเอาของมาวางต่อกันเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น error หรือข้อผิดพลาดในการเชื่อมต่อกันมันก็จะเพิ่มมากขึ้น
อ๋ออาจจะไม่ smooth อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอา
ใช่มันก็อาจจะมีการบิดได้ง่ายอะไรได้ง่ายโครงสร้างอาจจะไม่แข็งแรงเท่ากับการมีเป็นชิ้นเดียวไปเลย
อื
อันนี้ก็เป็นอันนึงที่เราก็เจอเหมือนกันในขณะที่เรียนรู้เลยถูกต้องฮะ
ม เรียนรู้เลยโอ้โฮ เราก็ได้เรียนรู้ศาสตร์ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆขณะที่เราทำด้วยเลย
ใช่ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องครับโน้ตฮาวได้จากเจ้าการประดิษฐ์ของพวกนี้ออกมาเยอะมากนะครับเราก็สรุปออกมาก็ได้เป็นหลายสิบข้อเลยทีเดียว
อา อื
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาไปต่อยอดได้เป็นอาจจะเป็นเครื่องช่วยหายใจนะครับอาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับระบบติดตามวัตถุท้องฟ้าที่
ม
มีความละเอียดสูงขึ้นนะฮะ
อืม
อะไรพวกนั้นก็มีหลายอย่างที่เราทำได้ เป็นเทคโนโลยีต่อยอดได้จากตัวนี้
โอ้โฮคุณผู้ชมคะภูมิใจมากๆเลยเพราะว่านี่คือผลงานคนไทยนวัตกรรมของคนไทยค่ะแล้วคนไทยอย่างเราค่ะจะได้ประโยชน์อะไรจากผลงานชิ้นนี้บ้างคะ
มันตอบได้ง่ายมากเลยก็คือในเมื่อเทคโนโลยีที่เป็นสิ่งที่เขาไม่บอกต่อกันในเชิงของการค้านะฮะมันก็จะทำให้เราต้องค้นหาเองพอคนไทยเราเป็นคนค้นหาเองเนี่ยคนไทยเรารู้แล้ว
อา ค่ะ
ดังนั้นคนไทยด้วยกันเองผมว่าเราไม่มีการปิดบังอะไรกันหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยทางสถาบันเราเนี่ยจึงสร้างเป็นเหมือนกับเป็นแหล่งอบรมบ่มเพาะของ
อืม
คนข้างนอกด้วยนะฮะ
อืม
สามารถเข้ามาที่สถาบันเราได้เลยใช่แล้วครับเข้ามาที่สถาบันเราได้เลยแล้วก็
เข้ามาเรียนรู้ได้เลยเหรอคะอ๋อ ค่ะ
สามารถที่จะติดต่อได้เลยว่าเนี่ยเราทางสถาบันมีศาสตร์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมมอเตอร์ไหมนะครับ
อืม
พวกเรายินดีที่จะ ถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมภาคการศึกษานะครับหรือว่าเป็นภาคประชาชนทั่วไปได้หมดเลยเราไม่มีการปิดบังตรงนี้เพราะมันเป็นพันธกิจหนึ่งของสถาบันเราเลย
อืม อืม คุณผู้ชมคะนี่คือผลงานวิจัยและนวัตกรรมฝีมือคนไทยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ความรู้เหล่านี้เนี่ยก็สามารถเดินทางมาได้ที่นี่เลยค่ะสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอกมากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้แล้วก็ข้อมูลดีๆกับเรานะคะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับ
คุณผู้ชมคะ เห็นไหมคะว่าแท้จริงแล้วดาราศาสตร์ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวพวกเราเลยนะคะ และผลงานวิจัยนวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ จะขับเคลื่อนประเทศไทยของเราไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านวิศวกรรมขั้นสูงนะคะ และนี่แหละค่ะจะทำให้ประเทศไทยของเราเป็นผู้นำทางด้านดาราศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองนะคะ ถือว่าน่าภูมิใจมากๆเลยค่ะหมดเวลาของรายการ Insight at 25 Minutes แล้วค่ะ ดิฉันนิชการผลเกตและทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ